สวัสดีค่ะนิกกี้นะคะ วันนี้มาพร้อมกับมี ร้านนะคะ มาแนะนำกันที่บางแสนนะคะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆค่ะ ช่วงนี้เที่ยวไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพัทยาพาฟินจะพาไปเที่ยวเองนะคะ กับบางแสน ซึ่งร้านเนี้ยมันจะมีชื่อร้านว่า อะไรวะ เดี๋ยวนะ มีชื่อร้านว่า อะไรวะ คาเฟ่ Dee House เป็นร้านที่แบบว่า เหมาะกับคนที่อยากมาช่วงเช้าก็ได้ ช่วงบ่ายก็ได้ ช่วงเย็นก็ได้ ซึ่งวันนี้จะพาไปกินกาแฟยามเย็นกันนะคะ ติดตามกันได้กับนิกกี้และที่นี่พัทยาพาฟินกินช็อปเที่ยวค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่คาเฟ่ Dee House แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนะคะมันไม่ได้พิเศษในเรื่องของแค่อาหารเท่านั้นนะคะ มันยังพิเศษในเรื่องของบรรยากาศด้วย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor นะคะโซน outdoor เนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆกับแบบ เป็นแบบเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย มีแอ่งน้ำนะคะ อากาศเย็นๆสบาย แล้วก็มีเสียงดนตรีแบบว่าคลาสสิกมาก ซึ่งเราจะมาหาที่ทานกาแฟกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่วางอยู่ตรงหน้าของนิกกี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่แบบเป็นกาแฟสกัดเย็นนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นแบบว่าเป็นแบบดริปด้วยนะคะ เราขอเลือกเป็นแบบ สกัดเย็นก่อน คือบรรยากาศมันดีอะรสชาติกาแฟก็ดี มันก็เลยทำให้แบบ มันอิ่มในอารมณ์อืม
และเมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ไม่ควรพลาดกับโมจิหยดน้ำค่ะ บอกเลยนะคะถ้ามาที่นี่พลาดไม่ได้ ซึ่งเขาจะมีจำนวนจำกัดต่อวันด้วยนะคะ รสชาติจะหวานหวานนุ่มๆ ละมุนละมุน ใครที่ชอบนะคะสำหรับขนมสไตล์ญี่ปุ่น เมนูนี้ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ
บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ มาเจอเจอกันได้นะคะ กับที่นี่คาเฟ่ Dee House นะคะ ที่บางแสนหาไม่ยากค่ะ กด Google Map มาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากทานอาหารหรือว่าขนมญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการด้วยเหมือนกันรับรองว่าอร่อยนิกกี้ชิมแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้หมดเวลาของพัทยาพาฟินแล้ว คลิปหน้าจะไปไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันแบบ มโนมโน โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางติดตามกันได้กับที่นี่พัทยาพาฟินกินช้อปเที่ยววันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย